คุณเคยประสบปัญหาแบบนี้ไหมฟาร์มแล้วก็ตายอยู่นั่นแหละนะครับเวลไม่ตันสักที ผมมีตัวช่วยให้คุณ นี่เลย REXIZ SHOP ร้านรับฟาร์ม map Blox Fruits และ King Legacy และที่สำคัญทางร้านยังมีไก่ตันมาขายอีกด้วย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 99 บาทเท่านั้น และทางร้านก็ยังมีบริการกดผลและบริการกด game pass map ต่างๆอีกด้วย เช่น Anime Fighter Blox Fruits King Legacy และ All Star Tower Defense นั่นเอง ถ้าผู้ใดสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับ เฮ้ย map นี้ไม่มีใคร PVP กับเราเลยหรือไงวะเนี่ย ไปดูที่คาเฟ่ดีกว่ามีคนอยู่หรือเปล่า เอ๊ะนั่นมันใครวะ เฮ้ยนายนายหนึ่งหนึ่งกับเราเปล่าถ้าชนะเราให้โยรู้เลยนะ
ผมสู้ไม่ได้ครับ ผมไม่มีของขอของหน่อยได้ไหมครับ
นั่นไม่ใช่ปัญหาเลยถ้านายไม่มีของนะเรามีร้านดีๆมาแนะนำนะนายจะได้เทพๆนี่เลยLAWA BUX นายสามารถเติม Robux ผ่าน VIP Server เริ่มต้นด้วยที่ 17 บาทเท่านั้น ไม่ใช่แค่นี้แต่ว่านายเนี่ยยังสามารถ gift item หรือว่ากดผลต่างๆได้เลย อย่างเช่น BloxFruits King Legacy All Star Tower Defense และ Anime Fighter นั่นเอง
งั้นผมขอตัวไปเติมก่อนนะครับ
戦えなかった二つがこだまる二つが滅ぶ壊せる壊せない狂える狂えないあなたを怪我するよ。揺れたゆく世界にただ僕は透き通って見えなくなってなんて僕の。
เนื่องจากยังมีคุณผู้ชมบางคนนะครับหรือว่าบางท่านเนี่ยยังสงสัยอยู่นะครับว่าเวลาเราจะทำเผ่าไซบอร์กเนี่ยแล้วเราเอา Fist of Darkness ไปเสียบแล้วเนี่ยเวลาเราออกเซิร์ฟเข้าใหม่เนี่ยเราต้องเสียบใหม่ไหมนะครับวันนี้ผมจะมาไขให้คุณผู้ชมดูนะครับว่ามันต้องเสียบใหม่ไหมและเรื่องหนึ่งนะครับก็คือการที่เราจะได้ core นะครับหรือว่าที่เอาไว้ทำเผ่าไซบอร์กเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนเสกรอก็ได้นะครับคือเราให้เพื่อนเราเสกก็ได้นะครับเราก็จะได้เหมือนกันเดี๋ยวเราได้ไปดูคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็เป็น 24 ชั่วโมงหรือว่า 48 ชั่วโมงอะไรสักอย่างหนึงแหละนะผมก็จำไม่ได้เริ่มคลิปมาเนี่ยผมก็ได้มี Fist of Darkness อีกแท่งหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นแท่งที่2นะครับผมจะลองดูนะครับว่ามันต้องเสียบอีกรอบหนึ่งไหมนะครับเพราะว่าผมเนี่ยได้ออกเซิร์ฟเข้าใหม่กันไปที่เรียบร้อยแล้วแต่พอกดเสียบเข้าไปเท่านั้นแหละนะครับตอนแรกเนี่ยก็ตกใจเหมือนกันนะคิดว่ามันเสียบได้นะมันขึ้นเขียวๆแต่พอดูตรง Fist of Darkness เอามันยังไม่หายไปนี่หว่าก็สรุปว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเสียบใหม่นะครับคือเสียบแล้วเสียบเลยนะเปิดแล้วเปิดเลยเหมือนกับการที่เราเปิดประตูโดฟามิงโกนะครับโดยการเอาผล1ล้านเนี่ยไปเปิดประตูโดฟามิงโกนะครับแล้วมันก็จะเปิดอยู่อย่างนั้นนะครับประมาณนั้นโอเคครับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปลองตีรอเลยแล้วกันนะครับว่าเราเนี่ยจะตีกี่ตัวแล้วเราเนี่ยจะได้ไหมนะครับสำหรับ core นะครับที่เอาไว้ทำเผ่าไซบอร์กนะซึ่งในตอนต้นนะครับผมเนี่ยจะเป็นคนซื้อชิปก่อนนะครับชิปในการเสกรอนะเพราะว่ามันมีข่าวนะครับบอกมาว่าคนที่ซื้อชิปนะครับจะเป็นคนที่ได้รับ core นั่นเองนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลองทดสอบดูกันเลยนะครับว่าผมเนี่ยจะได้ core ไหมนะครับในการซื้อชิปนะโอเคป่ะเดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันที่เกาะของการตีรอเลยแล้วกันนะครับหรือว่าหนาวร้อนนั่นแหละนะครับ ในตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงการเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการซื้อชิปนั่นเองนะครับผมเนี่ยก็จะทำการซื้อไปเลยใช้ไป 1,000 fragment นะครับซึ่งผมเนี่ยได้ไปฟาร์ม fragment มาโคตรเยอะเลยนะครับนะประมาณ 15,000 fragment นะครับฟาร์มตั้งแต่แบบ1ทุ่มอะนะครับจากนั้นนะครับเมื่อเราเนี่ยซื้อชิปเสร็จแล้วนะครับเราเนี่ยก็ต้องขึ้นไปเสกนะซึ่งที่เสกเนี่ยมันก็จะอยู่ข้างบนนี้เลยนะครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะเราก็จะสังเกตเห็นได้เลยว่าจะมีประตูตรงนี้นะครับโอเคเมื่อมาถึงกันแล้วเนี่ยก็มายืนตรงแท่งตรงนี้นะครับหรือว่าตรงไข่จิ้งจกนะครับแล้วก็ทำการเสกเข้าไปเลยนะครับจากนั้นก็ลองตีรอนะครับให้มันตายลงไปนะครับว่าเราเนี่ยจะได้ไหมนะครับสำหรับคอนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปของการตีรอแบบอย่างเดียวเลยนะครับแบบเราเนี่ยจะทำเผ่าไซบอร์กให้ได้ภายในคลิปนี้นะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะเราจะไม่มีอย่างอื่นมาแทรกเลยนะครับอาจจะมีการตีหนวดดำนะครับเพราะว่าเราเนี่ยได้ Fist of Darkness มานะโอเคแต่ตอนนี้ก็ขอตีรอไปก่อนนะกันนะครับซึ่งถ้าผมทำเผ่าไซบอร์กเสร็จแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าจะอีโวมันให้ครบ3ขั้นเลยนะครับเพราะผมอยากจะรู้ว่ามันเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างแล้วมันเนี่ยจะยังมีเกาะอยู่ไหมนะครับเป็นเกาะที่เมื่อก่อนถ้าจำไม่ผิดนะมันจะมีเกาะหุ้มตัวนะครับแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะมีอยู่ไหมนะเดี๋ยวเราเนี่ยไปลองดูแล้วกันนะครับว่าผมเนี่ยจะได้ไหมนะสำหรับในคลิปนี้แล้วผมเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาในการตีนะครับค่อนข้างที่จะนานเลยนะในที่สุดเนี่ยมันก็ได้ตายลงไปแต่ว่าก็ยังไม่ได้รับของมานั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปตีหนวดดำกันก่อนเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียของนะอุตส่าห์ AFK ตั้ง4ชั่วโมงนะครับในการได้ Fist of Darkness นะและในตอนนี้หนวดดำเนี่ยก็ใกล้ตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยก็อยากได้เหมือนกันนะครับสำหรับผ้าคลุมหนวดดำเนี่ยเพราะว่ายังไม่เคยได้เลยครับทั้ง ID หลักแล้วก็ ID ของบักคำฮักนะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยลองตีมันตายเลยแล้วกันนะครับว่าจะมีใครได้บ้างนะครับสำหรับเราในตอนนี้ยังไม่มีใครได้เลยนะสักคนนะครับโอเคเมื่อมันตายลงไปก็อย่างตามคาดนั่นแหละนะครับไม่มีใครได้เหมือนเดิมนะครับโอเคกลับไปตีรอต่อและนี่ก็เป็นบอสรอตัวที่2นะครับซึ่งมันเนี่ยก็ได้ใกล้ตายเต็มที่แล้วแหละนะครับผมเนี่ยก็ได้มาอัดตอนที่มันใกล้จะตายนะเพราะไม่อยากอัดตอนต้นนะครับมันนานนะมันมีแต่ฉากเดิมๆโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยมาลองดูนะครับว่าตัวที่2เนี่ยผมจะได้ไหมนะครับเป็นการอันนี้คือผมเนี่ยเสกขึ้นมาเองเลยนะครับไม่ได้ให้ใครเสกนั่นเองนะครับตอนแรกๆแบบผมจะเสกก่อนเลยโอเคก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับไปดูตัวที่3กันเลยมาครับตัวที่3นะครับผมก็ยังมีคนเสกอยู่เหมือนเดิมนะครับคอยดูนะว่าผมเนี่ยจะได้ไหมนะครับก็คืออยากได้มากๆเลยนะสำหรับคอนะครับเห็นว่ามันออกยากมากๆเลยนะผมก็เลยทำการมาทำก่อนเลยนะครับเพราะว่ามันออกยากมากๆเผ่าต่อไปที่ผมจะทำนี่ก็คือเผ่ากูนะครับซึ่งเผ่ากูนี่น่าจะง่ายอยู่พอสมควรนะเพราะเราเนี่ยไม่ต้องเสกนะครับรอบอสเกิดแค่นั้นเราก็ได้ละนะครับโอเคตอนนี้ก็เหลือแต่ตีรอให้ตายนะครับว่าเราเนี่ยจะได้ไหมนะครับแล้วคนในกลุ่มเราเนี่ยจะได้ไหมครับซึ่งผมเนี่ยลืมบอกไปนะครับว่าคนที่ไม่ได้เอา Fist of Darkness ไปเสียบเนี่ยจะไม่สามารถได้รับคอนั่นเองนะครับใครที่มาตีแล้วหวังจะได้คอแต่ว่าไม่ได้เอา Fist of Darkness ไปเสียบเนี่ยอย่าหวังนะครับ <laughs> คือมันไม่ได้แน่ๆนะโอเคซึ่งในตัวนี้ตัวที่3ก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับไปดูตัวที่4กันเลยตัวที่3เนี่ยผมไม่ได้แต่ว่าเน่เนี่ยได้เฉยเลยนะครับโอเคนะก็ให้เน่ไปก่อนเลยละกันและนี่ก็เป็นหลักฐานยืนยันที่สำคัญเลยนะครับว่าคนที่ไม่เสกเนี่ยก็สามารถได้รับคอได้เหมือนกันนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปเสกต่อเลยละกันนะครับเป็นตัวที่4นะใช่ป่าวะน่าจะใช่แหละ โอเคครับแล้วนี่ก็เป็นตัวที่4นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาลองเป็นคนฆ่าดูนะครับว่าผมเนี่ยจะได้ไหมนะครับโดยการที่ให้น้องๆเนี่ยทำ damage ไปก่อนนะครับเต็มที่เลยเดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็นคนปิดฉากมันเองนะครับอาจจะได้นะโอเคป่ะเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันเลยนะครับว่าผมเนี่ยจะได้ไหม เอาละในตอนนี้มันก็ใกล้ตายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ใกล้ตายของจริงแล้วนะครับผมเนี่ยก็ยืนรอกันก่อนนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราเนี่ยเริ่มตีกันเลยปรากฏก็คือไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ไม่ว่าจะสูตรไหนก็ไม่มีทางได้มาครับตัวที่5นะครับคอยดูกันนะว่าผมเนี่ยจะได้ไหมนะครับตีนานเหลือเกินนะกว่าจะได้แต่ละตัวเนี่ยคือเรานี่ต้องใช้เวลาในการตีมันด้วยนะครับไม่ได้เปลืองไม่ได้เสียดาย fragment อะไรนะครับแต่ว่าเสียดายเวลานะครับในการที่ต้องมานั่งตีมันนะเพราะมันเนี่ยฟิกไปฟิกมาหนีไปหนีมานะค่อนข้างที่จะตียากเลยนะสำหรับรอนะครับโอเคแต่อย่างน้อยก็ดีนะครับเพราะว่าเราเนี่ยได้ดาบมันไปแล้วนะครับได้ดาบไปกลาง stream เลยนะครับโอ้โหนั่งทำตั้งนานไม่ได้นะครับพอ stream ไม่กี่นาทีได้ละโอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ได้มาที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคอนั่นเองนะครับน่าเป็นคลอเบรนส่วนรูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับก็คล้ายๆชิปในการเสกรอนั่นเองนะครับแต่ว่ามันเนี่ยจะแตกต่างนิดหน่อยนะครับตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันแตกต่างนะครับโอเคครับต่อไปเนี่ยเราเนี่ยก็ไปทำเผ่าไซบอร์กกันเลยนะครับโดยที่กลับไปที่ตรงที่เราเนี่ยเสกรออีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับลงมาข้างล่างเลยจากนั้นนะครับให้เราเนี่ยเข้าไปยืนตรงเครื่องสีฟ้าๆนะครับหรือว่าไข่จิ้งจกสีฟ้าเนี่ยนะที่ฟักไข่นั่นแหละนะครับก็ให้เราเดินเข้าไปเลยนะครับแล้วจากนั้นนะครับไม่ต้องถืออะไรนะให้เรากดเข้าไปนะครับจากนั้นนะครับก็จะขึ้นมาเป็นสีเขียวอย่างนี้แล้วคุณจะเห็นได้เลยนะครับว่าจะมีเหมือนทางลับที่เปิดขึ้นมานะครับก็ให้เรานะครับลงมาจากนั้นก็ให้เราเนี่ยกดเข้าไปนะครับเพื่อที่จะทำเผ่าไซบอร์กนั่นเองครับใช้ 2,500 นะครับสำหรับใครนะครับที่หวังจะลักไก่นะครับโดยการจะหา bug เข้าไปในประตูนั้นนะครับผมจะบอกเลยนะครับว่าพอเข้าไปแล้วเนี่ยถึงจะเข้าได้นะครับแต่ว่าคุณจะไม่สามารถทำได้นั่นเองนะครับแล้วถ้าคุณนะครับไม่ได้เป็นคนที่เอาคอเนี่ยไปเสียบตรงในช่องนั้นนะครับทางลับเนี่ยก็จะไม่เปิดขึ้นมาให้คุณเห็นนะครับแต่เมื่อคุณเนี่ยเอาคอไปเสียบแล้วนะครับทางลับนั้นมันก็จะเปิดอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับมันก็จะเปิดแบบนั้นแหละถาวรเลยนะเหมือนอย่างที่นี่เข้าไปกับผมเมื่อกี้นะครับแต่ว่าโกเนี่ยไม่สามารถเข้าได้นั่นเองนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้เอาคอไปเสียบนะสำหรับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับดูไปดูมาเนี่ยก็เหมือนตัวไซบอร์กใน DC เหมือนกันนะครับต่อไปนะครับสิ่งที่เราจะทำเลยก็คือ EVO นั่นเองนะครับซึ่งผมเนี่ยจะ EVO ให้ครบทั้งหมด 3 ขั้นเลยนะและการ EVO ขั้นที่2เนี่ยก็ทำเหมือนปกติเลยนะครับคือการเก็บดอกไม้ครบ3ดอกนั่นเองก็คือดอกทองดอกแดงแล้วก็ดอกน้ำเงินนะครับพูดดอกทองนี่ก็แปลกๆเหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยกลับไปที่กรีนบิดนะครับเพื่อที่จะไปรับ quest ดอกไม้นะครับเมื่อรับ quest เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ได้เดินมาดูหลังหินนะครับว่าจะมีดอกไม้ไหมก็มีอยู่ด้วยนะครับก็เป็นสีแดงนั่นเองนะครับก็ถือว่าดีเลยนะจะได้ไม่ต้องไปหาไกลนะครับแล้วต่อไปเนี่ยผมก็จะไปหาสีทองต่อเลยนะครับเพราะตอนนี้ยังไม่มืดนะครับดอกสีน้ำเงินเนี่ยมันไม่เกิดนะโอเคดอกสีทองเนี่ยก็ได้จากการตีมอนนะครับตีมอนตัวไหนก็ได้นะครับตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ออกมาเองนะครับซึ่งถ้าเราไม่รับ quest เนี่ยมันจะไม่ออกมานะแต่ว่าถ้าเรารับ quest แล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะตีมอนตัวไหนนะครับมันก็ drop เหมือนกันนะครับแต่ว่าโอกาส drop เนี่ยก็แล้วแต่ดวงของคุณผู้ชมเลยนะครับก็นะผมคิดว่ามันก็ drop ง่ายนะครับสำหรับผมนะตีไม่กี่ตัวมันก็ drop ละโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มตีกันเลยนะครับส่วนผมเนี่ยจะไปตีมอนตรงเวล775แล้วกันนะครับ เอาล่ะแล้วในตอนนี้ผมก็ได้ดอกสีทองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะไปหาดอกสีน้ำเงินกันต่อเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็มืดกันพอดีละโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันที่เกาะอูซบกันก่อนเลยนะครับผม ตอนนี้ผมมาถึงเกาะอูซบแล้วนะครับและดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะไม่เกิดนั่นเองนะโอเคต่อไปเนี่ยผมก็จะไปหาที่เกาะซอมบี้นะครับเพราะเกาะซอมบี้เนี่ยเป็นจุดที่หลายๆคนเนี่ยจะไปหาเป็นจุดแรกเลยนะครับแต่ผมเนี่ยชอบมาหาเกาะอูซบก่อนนะครับเพราะว่าเกาะอูซบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไกลเลยนะก็เลยมาหามันเป็นจุดแรกนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราเนี่ยไปที่เกาะซอมบี้กันต่อเลยแล้วกันนะครับขโมยเรือเขาไปแล้วกันนะ <laughs> จะได้ไปไวๆ โอเคมาถึงเกาะซอมบี้กันแล้วนะเดี๋ยวเราเนี่ยเดินรอบเกาะเลยแล้วกันนะครับว่าจะเจอไหมโอเคเจอนะครับไม่ต้องรอบเกาะละเจอพอดีเลยเมื่อเราเก็บดอกไม้จนครบแล้วเนี่ยนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะให้กลับไปที่เกาะกินบิดนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะไปอีโวขั้นที่2กันนั่นเองนะครับถ้าจะไม่ผิดน่าจะใช้ 500,000 นะครับในการอีโวขั้นที่2นะครับเพราะว่าเราเนี่ยอีโวกันบ่อยมากๆนะครับน่าจะจำได้แหละนะครับ 500,000 นะโอเคป่ะเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปอีโวกันแล้วกันนะครับ เมื่อถึงกันแล้วเนี่ยก็ไม่รอช้าเลยนะที่เราเนี่ยจะเพย์นะครับเปนั่นแหละนะโอเคก็ 500,000 นะครับซึ่งเผ่าไซบอบเนี่ยเวลาเราอีโวจนครบ3ขั้นแล้วนะครับเราจะมีคุณสมบัติพิเศษนะครับแล้วก็ความสามารถพิเศษเนี่ยในการกดตัวทีแล้วตัวเราเนี่ยจะมีแสงเปล่งออกมานะครับเป็นสีชมพูนั่นเองนะครับหรือว่าสายฟ้าสีชมพูนั่นแหละนะซึ่งก็มีความสามารถในการลด damage แล้วก็สะท้อน damage นะครับหลังจาก 2.5 วินาทีนั่นเองนะครับมันก็จะสามารถลด damage แล้วก็สะท้อน damage ได้นั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปพาไปดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นก็ขออีโวขั้นที่3ก่อนละกันการอีโวขั้นที่3นะครับไม่ยากนะครับก็คือให้เราเนี่ยไปเอาผลปีศาจมาให้เจ้า RP อินดาตัวสีเหลืองนะครับหรือว่าอินดาตกทั้งสีนะครับดูนั่นเองนะว่าอันนี้น่าคือผลไม้ปีศาจนะครับเหมือนแม่งไม่เคยเห็นนะประมาณนั้นนะโอเคอันดับแรกก็ให้เราเนี่ยเข้าไปคุยกับเขาก่อนเลยนะครับโดยการกดเข้าไปคุยเลยนะครับเมื่อคุยเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้กลับไปที่คาเฟ่เลยนะครับเพื่อที่ไปหาผลปีศาจนะหรือใครที่เตรียมผลปีศาจมาอยู่แล้วนะครับก็สามารถเอาไปให้มันดูได้เลยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยยังมีผลปีศาจนะครับก็ขอกลับไปที่คาเฟ่ก่อนละกันนะเพื่อที่จะไปเอาผลปีศาจออกมาจากกล่องนะครับโดยที่ไม่ต้องเอาจากกล่องก็ได้นะสุ่มเอาแล้วก็มาให้เขาดูก็ได้นะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งผลปีศาจนะครับไม่จำกัดราคานะครับคือเราจะเอาราคาเท่าไหร่ก็ได้นะครับให้เขาดูนะแต่ผมเนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาราคาเท่าไหร่ไปนะครับเพราะว่าในตัวผมในตอนเนี้ยไม่มีราคาถูกๆเลยนะผมก็เลยเอาผลที่กะว่าที่จะไม่ได้ใช้แล้วนะก็คือผลเพชรนะครับเอาไปให้มันดูแล้วกันนะครับ โอเคครับเมื่อเรามาถึงแล้วเนี่ยก็ให้เราไม่ต้องหยิบผลก็ได้ขึ้นมานะครับแต่ว่าผมขอหยิบขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับโชว์ให้มันดูไปเลยก็เรียบร้อยแล้วนะครับใช้ไป2ล้านนะครับในการ EVO ขั้นที่3นะครับโอเคผลเราเนี่ยไม่หายไปนะครับก็คือเอามาให้มันดูเฉยๆนะจากนั้นก็เก็บเข้ากล่องได้เลยนะครับส่วนความสามารถของเผ่าไซบอร์กนะครับเมื่อกี้คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นแล้วแหละนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเผลอกดออกไปนะครับซึ่งมันจะอยู่ได้ประมาณ 2.5 วินะครับซึ่งมันเขียนว่า 2.5 วิก็คือ 2.5 วิอะไรนะครับเมื่อเรากดตัว T นะครับหรือว่ากด skill ที่มีชื่อว่า Energy Core นะครับตัวของเรานะครับจะมีสายฟ้าสีชมพูนะครับขึ้นมานั่นเองนะซึ่งมันจะอยู่ได้ 2.5 วิแล้วมันก็จะระเบิดนั่นเองนะครับหลังจาก 2.5 วิซึ่งมันจะลด damage ให้เรานะครับเมื่อเราโดนโจมตีนะแล้วก็สะท้อน damage กลับไปคืนนะครับโดยการที่มันเนี่ยจะระเบิดสายฟ้านั่นเองเดี๋ยวเราเนี่ยไปทดสอบให้ดูเลยละกันแต่ก่อนจะไปทดสอบเนี่ยก็ขอพามาดูหน้าตาของเผ่า V3 กันก่อนเลยนะครับว่าเป็นยังไงคือหัวประคำฮักนี่มันใหญ่นะครับมันก็เลยหน้าตาค่อนข้างที่จะน่าเกลียดนะเดี๋ยวขอเปลี่ยนหัวแป๊บนึงตอนนี้ผมได้เปลี่ยนหัวมานะเดี๋ยวเราเนี่ยรีตัวกันเลยแล้วกันนะครับจะได้ดูแบบชัดๆนะถ้าไม่รีตัวเนี่ยมันก็จะไม่หายไปนะครับสำหรับไอหัวแบบนี้โอเคนะครับนี่ก็เป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่าทำไมลูกตาเราถึงมาอยู่ข้างล่างโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหน้าตาของเผ่า V3 นั่นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาทดสอบกันเลยแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างโดยที่ผมเนี่ยจะกด Energy Core นะครับจากนั้นนะครับคุณจะเห็นเลยนะว่าตัวผมเนี่ยมันจะสะท้อน damage นะครับโดยที่นี่เนี่ยจะกระเด็นออกไปนะและนี่คือตอนที่ผมเนี่ย slow ให้ดูแบบช้าๆนั่นเองนะครับก็จะเห็นเลยว่าเน่เนี่ยจะกระเด็นออกไปแล้วก็โดน damage ด้วยนะครับเห็นปะประมาณนี้เลยนะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับเผ่าไซบอร์กนะสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์คนละ1ไลค์ด้วยนะครับก็จะเป็นพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับภารกิจในวันนี้ก็ถือว่า mission complete นะครับก็คือภารกิจสำเร็จละนะครับต่อไปเนี่ยภารกิจต่อไปที่เราต้องไปทำเลยก็คือเผ่ากูนั่นเองนะครับโอเคก็ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ